คุณผู้ชมเรื่องของเพื่อนบ้านที่อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ล้ำบ้างอะไรบ้างตากผ้าบ้างใช่ไหมฮะหรือว่ากลิ่นเรื่องของเสียงหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของจอดรถอ่านี่ส่วนใหญ่เลยนะครับกลายเป็นว่านำไปสู่การทะเลาะปะทะคารมกันครับลองดูฮะ
ค่ะ
ออกไป
กูไม่ออกมึงมาอยู่ที่หลัง
กูไม่อยู่หลังเลย กินไทยทุกคนขอให้มีความสุข อย่าวุ่นวายมาก จำไว้
จำเอาไว้เหมือนกันมึงอะ
บ้านกูอยู่นี่
รีบมาบ้านกู
อ้าวฝั่งพี่ผู้ชายเขาดูแบบว่าเสียงยันยานอยู่นะ
ค่ะ
เสียงดูยันยานนะเออเออเออ
อืมดูลิ้น ดูลิ้นเปลี้ยๆค่ะ
เออลิ้นพันๆลิ้นเปรี้ยๆอยู่นะ อันนี้ก็ เลยมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแล้วเรียกว่าก็แรงทั้งสองฝั่งอยู่นะครับอันนี้เราก็ว่ากันไปตามคลิปที่ออกมานะก็คือ แม้ว่าจะไม่ได้มีการใช้กำลังกันนะครับแต่ว่าเสียงดังถึงขั้นที่สุดต้องเรียกตำรวจมาช่วยเคลียร์ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของคลิปนะครับอันนี้อยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพ ยอมรับว่าอยู่บ้านหลังนี้มาเกือบสามสิบปีเพิ่งจะได้มีปากเสียงกับเพื่อนบ้านก็คราวนี้แหละ นะก็เห็นบอกมีเพื่อนบ้านที่มาอยู่เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเช่าใกล้ๆกันได้ หนึ่งปี
ค่ะ
อ่าแล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้ มักจะเมาเหล้าส่งเสียงดังโวยวายทำให้แม่ที่ป่วยพิการอยู่ในบ้านนะแล้วก็เด็กๆเนี่ยหวาดกลัวเลยอยากให้มาช่วยตรวจหาสารเสพติดให้หน่อยอันนี้ยังไม่ได้ว่าเรื่องการจอดรถเลยนะ
ค่ะ
อ่านี่สงสัยว่าเขาเสพยาหรือเปล่าก่อนครับ
เวลากินเหล้าอ่ะ กินเหล้าเขา เหมือนคุมอารมณ์ไม่ได้อะเหมือน พอกินแป๊บนึงก็ตะโกนโวยวายอยู่ในบ้านน่ะ
เราย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยเพื่อนบ้านมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
พฤติกรรมเหมือน แบบแปลกๆครับ เวลา กินเหล้าจะโวยวายครับ โวยวายอยู่ในบ้านคนเดียว แล้วบางทีก็ ไปอยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยบ้านตรงข้ามเขานั่งกินของเขาอยู่ดีไปเดินดูเขาต้อง หกรอบอ่ะเดินดูเขางงว่ามาดูอะไรแป๊บนึงก็ไป ถุยน้ำลายใส่หน้าบ้านเขาอ่ะ
อ้าวมันเรื่องมันเรื่องอะไรต้องเดินไปดูบ้านตรงข้ามก็ตั้งหกรอบ ใช่ไหม เออ
เออ
แล้วก็ไปถุยน้ำลายใส่หน้าบ้านเขา
ค่ะ
แต่ทีนี้ครับมันก็เลยมีเรื่องมีราวเพราะว่ามันตอนนั้นมันมันมีเรื่องของที่จอดรถมาด้วยไง
อืม
นะก็เลยเดือดกันเลยนะครับทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเอาจริงต่างฝ่ายต่างก็ส่งเสียงดังไม่ยอมกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ คือ คือคือเหมือนกับเรื่องของการจอดรถเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกันมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจอดอยู่ในบ้านของตัวเองอ่าชาวบ้านหลังอื่นๆเนี่ยเขาก็จอดในบ้านเขาแล้วก็อาจจะไม่ได้โดนว่าเออมาจอดขวางเท่าไหร่หรอกก็มีปัญหากันอยู่สองบ้านนี่แหละนะสาเหตุที่คราวนี้มันพีคจนถึงขั้นมีคลิปออกมา มาต่อมาว่ากันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการจอดรถนี่แหละครับฟังเสียงครับ
ได้ยินแต่เขาพูดนะว่าเขาก็บัดดังบ้างนั่นแหละแต่คือวันนั้นก็คือมีรถจิรถอะมาจอดหน้าบ้านเขาแค่นั้นที่เขาโวยวาย
อา ครับ อา
แต่เขาที่เขาทะเลาะกันก่อนเราไม่รู้หรอก
เราไม่รู้ใช่ไหม แต่คือมันน่าจะมาจากทะเลาะกัน
อ่าไม่รู้
สอง ฝั่ง สองบ้าน
ใช่ ใช่
ทะเลาะกันมาก่อน
น่าจะอย่างนั้นนะมั้ง
เออ แต่คือของบ้านเนี่ย คือเพื่อนบ้านคนอื่นก็ไม่มีปัญหากัน
ไม่มีไม่มี
อืม
อืมอ้าว ทีนี้ก็ ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปเนาะแล้วก็ไปเจออีกเรื่องหนึ่งในช่วงบ่ายก็พบว่าบ้านคู่กรณีฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาผ้าเนี่ยมาตากหน้าบ้าน
ค่ะ
จนรถเนี่ยจะจอดริมถนนก็ไม่ได้ ก็เป็นเพียงเรื่องของการที่แบบจะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับยังไงแล้วต้องอาจจะต้องมีมีมีการแบบอ่าส่งตัวแทนมาคุยกันไหมมีคนกลางไหมมีการออกกฎอะไรร่วมกันหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของแต่ละหมู่บ้านซึ่งสภาพพื้นที่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
บางหมู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะต้องเป็นกฎเหล็กเลยว่าเออห้ามจอดรถในทางเดินส่วนกลางทางถนนหรืออะไรต่างๆที่ใช้ร่วมกันด้วยซ้ำ
ค่ะ
ใช่
จอดในบ้านบ้านใครบ้านมัน
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านแต่อยู่นอกบ้านอันนั้นถือเป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้ว
แต่ เออ อืม
ค่ะ
แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าในทางปฏิบัติเนี่ยหลายพื้นที่ก็ยังจอดแปะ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 กันอยู่ใ
ค่ะ
คือบางทีก็มึนน่ะ
ช่ไหม มึนน่ะ
บางบ้านก็
ไม่คุณ
เออ
มึน
แล้วคนที่เขาตากผ้าหน้าบ้านอ่ะเขาก็อาจจะคิดก็ได้ไงว่า
เออ
แล้วแล้วราวตากผ้าของฉันอ่ะ
เออ
มันก็เทียบเคียงได้กับรถคันนึงไงเพราะฉะนั้นฉันก็ใช้สิทธิ์หน้าบ้านของฉันเหมือนกันนะจะมาบอกว่าฉันเอาราวผ้ามาขวางรถ
ถูกต้อง เออ
มันก็ย่อมไม่ได้ถ้าเขาคิดเทียบเคียงแบบนั้นถูกไหมคะ
ถ้ายังมีการจอดรถขวางอยู่
อ๋อนะ
ค่ะ
เออ
คะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ในหมู่บ้านต้องคุยกันโดยเฉพาะคนกลางที่อาจจะประสานได้ดีไม่รู้ว่าหมู่บ้านนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเรื่องของนิติ
อ่า
อะไรแบบนี้นะอืมนิติอาจจะช่วยได้
ปัญหาโลกแตกจริง ๆ เลยนะเรื่องแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่
อาเออ
นะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ